หนึ่งลำจากมูลนิธิปอเต็กตึ๊งหนึ่งลำนะครับ แล้วก็มีเรือ
ที่กรมเจ้าท่านะครับ แล้วก็ส่วนเกี่ยวข้อง นะครับทางน้ำก็เข้ามาบูรณาการร่วม ในการซ้อมแผน ในวันนี้ด้วยนะครับ กู้ภัยทางน้ำนะครับนำเรือมาสองลำ นะครับของร่วมกตัญญูแล้วก็นะครับทางของตำรวจน้ำ แล้วก็มูลนิธิปอเต็กตึงนะครับ ซึ่ง ภายในหน้าน้ำก็ต้องนะครับประสาน กับทางพี่ๆจากกรมทีมกู้ภัยทางน้ำนะครับ ของมูลนิธิร่วมกตัญญู ทั้งเจ้าหน้าที่และอาสาสมัครนะครับ ก็ standby นะครับ รอรับ ผู้บาดเจ็บนะครับ เพื่อนำส่ง ลำเลียงทางน้ำนะครับ เป็นอีกหนึ่งช่องทาง ของการซ้อมแผนที่บริเวณคุ้งบางกระเจ้าวันนี้
ให้ทีมที่หนึ่งนะครับที่เป็น โรงพยาบาล ระดับสูงนะครับนำส่งผู้ป่วยลำเลียงทางน้ำเป็นเคส จริงๆพี่โก้ว่านะถ้าดึง stretcher ลงมาแล้วยกบอร์ดไปอย่างเดียวเร็วกว่า ทำการนำส่ง ผู้บาดเจ็บนะครับขึ้นเรือครับ เวลานี้ครับ ครับและผู้ป่วยรายที่หนึ่งได้ขึ้นเรือของตำรวจน้ำเรียบร้อยนะครับ
ทางเรือของนะครับรน58ของทีมตำรวจน้ำนะครับ นำผู้บาดเจ็บออกจากท่าน้ำไป
ความรวดเร็วในการลำเลียงผู้ป่วยได้เร็วขึ้นนะครับ
ติดกำลังอยู่อ่ะ นั่นแหละ ก่อนแล้ว
และทีมต่อไปที่ลำเลียงนะครับเป็นทีมโรงพยาบาลบาง
เรือร่วมกตัญญูนำผู้บาดเจ็บรายที่2นะครับออก ไปส่งโรงพยาบาล จะเห็นนะครับในการปฏิบัติเนี่ยจะมีเจ้าหน้าที่ของ นะครับที่เกี่ยวข้องทางน้ำไม่ว่าจะเป็นทางกรมเจ้าท่าตำรวจน้ำทีมกู้ภัยที่อยู่ทางน้ำนะครับจะ อำนวยความสะดวกเรื่องการ ส่งสัญญาณให้กับเรือโดยสารนะครับที่จะผ่านให้รับทราบเหตุการณ์นะครับเพื่อความปลอดภัย
เอาลงได้ยังครับ